แบงค็อกยิงนาทีบาปสองลูกพลิกนรกชนะลำพูนสุดมัน การท่าเรือเปิดบ้านเฉือนเมืองทอง หนึ่งศูนย์ ทำโค้ชอ้นลาออก Thai league Weekly สัปดาห์ที่เก้าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสัปดาห์นี้ในฟุตบอลไทยลีกมาชมกันครับคู่แรกครับเริ่มกันที่วันศุกร์นะครับก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยครับก็เป็นการท่าเรือเปิดบ้านเจอกับเมืองทองครับก็เป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับหลังจากที่ปีที่ผ่านมาก็อยู่กับการท่าเรือนะครับแล้วก็เป็นการท่าเรือนะครับเปิดบ้านชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากประตูชัยลูกมงของลูคัสคอตต้านะครับก็ทำให้การท่าเรือชนะสามเกมติดต่อกันแล้วก็โค้ชอ้นหลังเกมก็ประกาศลาออกอย่างเป็นทางการก็ถือว่าเป็นโค้ชรายที่เจ็ดแล้วนะครับที่ตกงานหลังจากที่ผ่านไทยลีกไปเกมที่เก้าครับผมก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะครับว่าโค้ชใหม่ของเมืองทองจะเป็นใครตอนนี้ก็ประกาศแต่งตั้งโค้ชอุทัยบุญเหมาะไปก่อนครับก็รอดูสถานีถัดไปของโค้ชอ้นรังสรรค์ครับว่าจะรับงานคุมทีมไหนต่อไปครับผมไปต่อที่คู่แรกของวันเสาร์นะครับก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้กันครับชลบุรี เอฟ ซี ครับหลังจากที่โค้ชโจเทียศักดิ์โพอ้นลาออกครับแล้วก็ได้โค้ชเฮงมาคุมขัดตาทัพนะครับแล้วก็บุกไปชนะอยุธยายูไนเต็ดในช่วงท้ายเกมนะครับโดยได้ประตูชัยจากอดิศักดิ์ไกรสอนครับหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่ครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะนัดแรกของชลบุรี เอฟ ซี ครับหลังจากที่ไปผ่านไปแปดเกมก่อนหน้านี้ครับก็ถือว่าปลดล็อกได้ครับแล้วก็ผู้ยิงประตูก็คืออดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเควินอิกนาซิโอครับผมส่วนอยุธยาก็ถือว่าฟอร์มเริ่มน่าเป็นห่วงครับหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ฟอร์มดีช่วงนี้ก็เริ่มฟอร์มแผ่วแล้วครับผมคู่ถัดมาครับก็เป็นเชียงรายยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเจอกับพลังการ เอฟ ซี ครับเกมนี้ครับเชียงรายก็เปิดบ้านชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับโดยได้ประตูชัยจากเอซิกิอินาโมโตะนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็เป็นกาเบรียลเอลิเก้นะครับแล้วก็ถือว่าเกมนี้นะครับพลังการ เอฟ ซี โดนใบแดงอีกแล้วครับก็ถือว่าเป็นการโดนใบแดงสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับก็มีนักเตะโดนใบแดงไปถึงสี่รายแล้วนะครับก็ถือว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันกับพลังการ เอฟ ซี ครับที่มีปัญหาที่นักเตะโดนแบนบ่อยครับก็ฟอร์มก็ยังไม่กระเตื้องสักเท่าไหร่สำหรับพลังการครับส่วนเชียงรายในบ้านปีนี้นี่ต้องบอกเลยว่าฟอร์มแรงจริงๆแล้วก็อิสกิอินาโมโตะนะครับกองหน้าชาวญี่ปุ่นปีนี้ฟอร์มฮอตจริงๆครับคู่สุดท้ายครับก็เป็น พี ที ประจวบนะครับเปิดบ้านเจอกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับคู่นี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับ พี ที ประจวบในบ้านเล่นในรังสามอาสเตเดียมก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับก็เปิดบ้านชนะไปสองประตูต่อศูนย์ได้ประตูจากดีย่ากองหลังบราซิลครับก็ถือว่ามงเป็นประตูที่สองครับหลังจากที่เคยมงให้ชนะราชบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อีกลูกได้ปิดท้ายครับจากจุดโทษของตาอัวเฟล่าครับก็ต้องบอกเลยว่าเกมในบ้านของ ต่อพิฆาตนี่คือว่าไม่ธรรมดาจริงๆใครที่จะมาชนะที่สนามแห่งนี้ก็ถือว่ายากหน่อยครับตอนที่คู่ของวันอาทิตย์ครับคู่ระหว่างจ่าฝูงครับเปิดบ้านเจอกับระยอง เอฟ ซี ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าบุรีรัมย์ก็เปลี่ยนโค้ชใหม่มาเป็นมาร์คแจ็คสันนะครับก็เล่นเกมแรกใน เอ ซี แอล มาแล้วก็บุกไปแพ้เมลเบิร์นซิตี้มาสองประตูต่อหนึ่งในช่วงทดเวลาแบบน่าเจ็บใจเกมนี้ก็เป็นเกมลีกในไทยลีกเกมแรกของมาร์คแจ็คสันนะครับแล้วก็ชนะระยองไปได้แบบว่าถือว่าหืดพอสมควรครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับโดยได้ประตูจากโกลันคาวซิตแล้วก็เกียวเมบิสโซลี่ครับ ระยองนัดนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายครับมีตัวเก่งติดทดแบนนะครับก็คืออ่าสเตนิโอจูเนียร์แล้วก็กองกลางดาวรุ่งตอนนี้กำลังฮอตนะครับเสกสรรลาตรีที่ติดสัญญายืมตัวจากบุรีรัมย์ครับก็ทำให้บุรีรัมย์ยังนำโด่งครับเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิมครับคู่ถัดมานี่ผมยกให้เป็นคู่มันประจำสัปดาห์เลยครับก็ถือว่าดราม่าสุดๆครับเป็นการเจอกันของทูแบงค็อกยูไนเต็ดครับเจอกับ ลำพูนวอริเออร์ครับก็คู่นี้ก็ถือว่าแบงคอกนำก่อนถึงสองครั้งครับด้วยได้ประตูจากนัททีน้อยวิไลทำเข้าประตูตัวเองครับอีกลูกก็เป็นปกเกล้านันสองลูกครับก็นำก่อนครับสองรอบเลยออสมานมายิงไกลตีเสมอก่อนครับแล้วก็ลูกที่ตีเสมอของลำพูนอีกลูกก็เป็นมองมองลวินครับแล้วก็ลำพูนนี่ถือว่าแสบเลยครับพลิกแซง สามสอง จากลูกโซโล่เดี่ยวสุดสวยของอนันต์ยอดสังวานปีฟอร์มฮอตในปีนี้ครับเกมก็ทำท่าจะจบแล้วว่าดูแล้วว่าน่าจะเป็นชัยชนะของลำพูนที่จะเก็บสามแต้มในสนาม บี จี ได้เป็นครั้งแรกหลังจากที่ไม่เคยชนะเลยก็มาเป็นภูแบงคอกที่ยังเก่าเหมือนเดิมครับโค้ชแบนนี่ชอบจริงๆนาทีบาปด้วยได้ประตูตีเสมอในช่วง เก้าสิบบวกสาม จากธีรศิลป์แล้วก็ เก้าสิบบวกห้า จากมูเซนอัลกาซานีครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่สุดยอดมากของทูแบงคอกก็ถือว่าน่าเสียดายสำหรับลำพูนครับก็มีการมีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มได้แล้วแต่ก็ยันไม่อยู่จริงๆครับผมคู่รองสุดท้ายของสัปดาห์ที่เก้านะครับก็เป็นสุโขทัย เอฟ ซี นะครับเจอกับ บี จี ปทุมนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเกิดดราม่ามากมายหลายจังหวะนะครับแล้วก็เป็นสุโขทัย เอฟ ซี ครับเปิดบ้านชนะ บี จี ไปสามประตูต่อหนึ่งครับก็ถือว่าเกิดดราม่าหลายๆจังหวะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะของที่สุโขทัยได้ประตูที่สองครับจากจังหวะที่ผู้ตัดสินครับใช้เลิกงามสมนะครับไปบังขวางการเล่นของอ่าฉัตรมงคลทองคีรีครับแล้วก็ทำให้ได้ประตูไปนะครับและสุดท้ายก็ไม่มีการโต้แย้งใดๆครับผู้ตัดสินบอกว่าไปยืนวิ่งมาชนพี่เองผมก็งงเหมือนกันแล้วก็ จังหวะอีกจังหวะหนึ่งก็เป็นจังหวะที่ชนาธิปโดนใบแดงจากจังหวะที่ชยพลอดทนนะครับไปขี่หลังใส่นะครับก็ถือว่าจริงๆมันควรไม่ไม่ควรจะปล่อยให้จังหวะมันยืดยาวขนาดนี้ควรจะเป่าให้หยุดเล่นแล้วนะครับแล้วก็ไม่ควรจะแบบปล่อยยาวขนาดนี้เพราะว่าจังหวะชนาธิปเขาก็ต้องสะบัดเล่นเพื่อต้องการเล่นต่ออะไรเงี้ยแต่ก็เป็นใบแดงชัดเจนได้แต่จังหวะก่อนหน้านี้ก็ควรเป่าให้ดีกว่านี้ครับก็ถือว่า บี จี ก็แพ้ไปสามประตูต่อหนึ่งครับผมและคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่เก้านะครับเป็นอุทัยธานี เอฟ ซี ทีมอันดับสุดท้ายครับที่ได้โค้ชมิลอสโจซิกนะครับประเดิมคุมเกมในบ้านเกมแรกเจอกับราชบุรี เอฟ ซี ที่สองเกมหลังสุดก็ยิงไปถึงสิบประตูครับคู่นี้ก็เป็นราชบุรีนะครับบุกมาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ถึงถิ่นสามประตูต่อสองครับโดยได้ประตูจากธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรยิงไกลด้วยเท้าซ้ายสุดสวยครับก่อนที่ทิตาธรอักษรศรีมายิงไกลฉลับโจนาธานตีเสมอนะครับแล้วก็ราชบุรีนำอีกครั้งนะครับจากซิดเคเฟร่าแบ็กซ้ายบราซิลนะครับและอุทัยก็ไม่ยอมครับมาตีเสมอได้ครับจากบูโน่ไบโยนะครับครึ่งหลังนะครับก็มันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ราชบุรีมาได้ประตูชัยสุดสวยครับจากฟรีคิกของเอ็นจีว่านี่ปั่นเสียบสามเหลี่ยมนะครับก็เป็นราชบุรี เอฟ ซี บุกมาเก็บสามแต้มได้ถึงถิ่นอุทัยธานีและในส่วนของอันดับตารางคะแนนนะครับอันดับหนึ่งก็ยังเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนำอันดับสองอย่างทรูแบงคอกถึงอยู่สองคะแนนแล้วก็มีเกมในมือที่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับในเกมที่เจอกับสุโขทัยก็เลื่อนไปแข่งปีหน้าครับส่วนที่สองก็คือทรูแบงคอกครับที่สามราชบุรีสี่อย่างท่าเรือก็ขึ้นมาแล้วนะครับอันดับห้า บี จี หก เชียงรายเจ็ดอ่าประจวบแปด ระยองครับส่วนอันดับโซนท้ายตารางกันบ้างอุทัยธานีก็เป็นทีมเดียวที่ยังไม่ชนะใครครับมีเพียงสี่คะแนนแล้วก็ลำพูนวอริเออร์ที่เกือบจะได้สามแต้มแล้วสุดท้ายเหลือศูนย์ครับก็อยู่อันดับรองสุดท้ายแล้วก็ตามด้วยกาญจนบุรีอันดับสามจากท้ายนะครับก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับแต่แต้มก็ยังถือว่าไม่ห่างมากมีลุ้นกันทุกทีมครับก็สุดสัปดาห์หน้าก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นอะไรแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สนุกอีกหนึ่งสัปดาห์ครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง